โอเคครับก็กับสวัสดีเพื่อนชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม จี ที เอ นะครับ กับ เซิร์ฟ Serious Roleplay Landmark City นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับแนะนำปุ่มในเมืองนี้นะครับว่า ปุ่มมีอะไรบ้างนะครับ ในการใช้เล่นเมืองนี้นะครับ อ่ะ กด X นะฮะ กด X คือการยกมือนะครับผม มีอะไรอีกนะครับ Control คือการย่อนะครับ ซึ่งจริงๆมันสามารถไปดูได้ใน Discord นะฮะ ก็มีอะไรอีก ตัว C คือมอง back ไปข้างหลังนะฮะ อ่า การปรับวงไมค์นะครับ จะกดด้วยตัว Z เห็นไหมครับ มุมขวาเขียนว่าตะโกน โฟนนะครับ โทรศัพท์นะครับ มีกระซิบนะฮะ แล้วก็เป็นพูดปกติ วงไมค์ก็จะแคบลงหรือขยายใหญ่ขึ้นนะครับผม อ่า อ่ะ มาถึงแถบสถานะขวามือนะครับ แถบสีแดงนะครับ คือหลอดเลือดของเรานะครับ จะมีแฮชแท็กนะครับ ก็คือเลข ไอ ดี ของเรานะครับ มีหลอดอาหาร หลอดน้ำนะครับ ค่า stamina และ ออกซิเจนในการหายใจ กด delete ขึ้นมาเป็นการดูกระเป๋าตังค์นะครับ อ่ะ ชื่อนะครับ ผมชื่ออาร์มสิงห์นะครับผม job ตอนนี้ของผมเป็น off duty นะครับ ผมเป็นหมอนะครับ หมอสิงห์คนเดิมนะฮะ แล้วเป็น phone หมายเลขโทรศัพท์นะครับ จะแสดงผู้เล่นทั้งหมดนะครับ มีอยู่ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก สล็อต ตอนนี้ผู้เล่น on อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง คนนะครับ จะมีตำรวจทั้งหมด สอง คนนะครับ จริงๆมีมากกว่านี้ เพราะติดประชุมอยู่นะครับ มีหมอ แปด คนแล้วช่าง แปด คนนะครับ จะเห็นได้ว่า Back ไอ ดี นะครับ Backpack ไอ ดี คือ สองสองสาม มันจะตรงกับไอ้ตรง แฮชแท็ก ข้างล่างมุมขวานะครับผม นะ มีอะไรอีกนะครับ การกด เอฟ หนึ่ง ครับ เป็นการ ยกมือถือขึ้นมานะครับ ซึ่งเราสามารถเรียกดู อะไรต่างๆเกี่ยวกับโทรศัพท์ได้นะครับ พื้นฐานน่าจะรู้กันหมดนะ โทรศัพท์นะ เอาออกไป กด เอฟ สอง เป็นการเปิดกระเป๋านะฮะ นะกระเป๋าตังค์นะฮะ อ่า มีอะไรอีก เอฟ สาม นะครับ เป็น emotion ต่างๆ นะครับผม emotion ต่างๆ มีอะไรอีก อ่า เอฟ ห้า จะเป็น animation นะครับ animation ต่างๆ animation สิบแปดบวกอะไรอยู่ในนี้หมดนะฮะ ต่อไป ต่อไป นะครับ มีอะไรอีกเอ่ย ขอดูก่อน อ่า กดตัว U นะครับ เป็นการถอด อ่า เสื้อผ้านะครับ ถ้าเราใส่เนี่ย ผมถอดเสื้อกดคลิกเข้าไป นะครับ ถอดกางเกงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ถอดหมวก นะครับ อ่า อันนี้ทรงผมนะครับ ทรงผมบางทรงผมอย่างทรงผมผมเนี่ย สามารถ อ่า ปล่อยยาวได้นะครับผม อ่า แล้วก็สามารถมัดจุกเหมือนเดิมได้นะครับ ประมาณนี้ สำหรับตัว U ต่อมานะครับ เราไปขึ้นรถ การขึ้นรถกดที่ตัว F นะครับ อ่ากดตัว F ในการขึ้นรถนะครับ อ่าการอ่าเขาเรียกว่าอะไรปั๊มกุญแจจะใช้คำว่าลอลิงนะครับในการปั๊มกุญแจคือคุณได้รถมาคุณขึ้นรถกดลอลิงแล้วคุณจะได้กุญแจมานะครับคือนี่กุญแจรถจะเป็นอย่างนี้นะครับผมอ่านะครับวิธีการล็อกรถของเมืองนี้นะครับคือการกดตัว K นะครับอ่าล็อกรถนะครับทะเบียนสี่สองศูนย์นะครับปลดล็อกกดตัว K อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคเราขึ้นรถนะครับรถจะสตาร์ทเองอัตโนมัติ จะมีแถบบอกสถานะแก๊สคือเชื้อเพลิงนะครับความเร็วนะครับแล้วค่าอ่า เอช พี ของรถนะครับผมกดคาดเข็มขัดโดยการกด B นะครับผมกด B แล้วก็ belt นะฮะปลดออกนะครับกด B ดับเครื่องนะครับล็อกก็ได้นะครับอันนี้กุญแจอันนี้นะครับการลุกเล่นต่างๆเช่นอันนี้การสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับดับเครื่องยนต์อ่าอันนี้มันกดไม่ได้โอเคเปิดฝากระโปรงหน้าเปิดฝากระโปรงท้ายเปิดประตูประตูนะครับอ่าออกนะครับประมาณนี้ดับเครื่องยนต์นะฮะกดตัว U ดับเลยนะฮะกดตัว U อีกครั้งเป็นการสตาร์ทรถการออกจากรถทำให้เครื่องเครื่องยนต์ยังสตาร์ทอยู่โดยการกด F ค้างอ่านะครับกด F ค้างนะครับรถยังสตาร์ทอยู่นะครับเหมือนเป็นการโชว์รถอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมก็ขอจบการแนะนำปุ่มในการเล่นนะครับเมือง Landmark City ไว้เพียงเท่านี้นะครับหากขาดตกบกพร่องอะไรไปผมก็ขออภัยนะครับไว้ดูเพิ่มเติมที่ใน Discord จะมีห้องแนะนำปุ่มนะฮะซึ่งไหนๆแล้วก็สลับหน้าจอไปเลยนะฮะเราไปดูที่ห้องแนะนำปุ่มกดนะฮะนี่นะครับก็ตามนี้เลยนะครับมี เอฟ เก้า กดอุ้มเมื่อกี้ผมไม่ได้ไม่ได้ใช้ไปนะอ่าอ่ามีอะไรอีกอ๋อโอเคโอเคมาอ่ะ B เป็นการชี้นิ้วนะฮะแล้วก็การเปิดท้ายรถจะกดตัว L นะฮะต้องยืนใกล้ๆรถนะครับอ่ามีอะไรอีกกดการกด เอฟ เก้า เขาจะมีคำสั่งอุ้มขี่หลังแบกแล้วก็จับเป็นตัวประกันนะครับผม เอฟ สิบ นะครับเป็นการเปิด Economy นะครับผมมีอะไรอีก เอฟ สิบเอ็ด นะครับเป็นการอ่ารับของรางวัลในแต่ละวันนะครับผมซึ่งมันไม่สามารถโชว์นะว่าอันนี้เป็นอะไรนะครับส่วน เอฟ สิบสอง เนี่ยมันจะเป็นการแคปหน้าจอนะครับโอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผมมามามาเต้นก่อนไปอะแดอะแดนะฮะ